โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ Rise of Samurai Megaways นะครับท่านผู้ชมอยู่กับแอดพีคนเดิมนะครับผมก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้มาของแอดอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดพีกันด้วยนะครับผมก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมมาจัดกันเลยนะ Samurai Megaways นะท่านผู้ชม ใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเด้อ big win มาไวว่ะท่านผู้ชมโอเคนะ อุ้ยไหลยาวๆไหลยาวๆซามูไรนินจาเขียว นินจาเขียวเพื่อน ไม่มาได้ไงอะ ได้อยู่ท่านผู้ชม 42K นะครับผม มาไวขนาดนี้ท่านผู้ชมโอเคอย่างน้อยก็ มันโหดอ่ะ เข้าใจหรือเปล่า มาเปิดเทอร์โบขอหาอีกลูกนึงท่านผู้ชม ถ้าเจอก็ถือว่าแบบอย่างน้อยมันก็สุดจัดสุดจริงนะท่านผู้ชม สุดจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกยังบอกเลยว่าสุดจัด โอเค ไหลมาเลยเพื่อน ขอจัดแบบสวยๆอ่ะ ไหลมา มีหรือเปล่า ขอ big win ไม่ก็เข้า free game อ่ะลูกเดียวเราก็จบแล้วท่านผู้ชม มา โอ้โหทีเปิดแบบนี้ท่านผู้ชมเงียบกริบทีเดียวมันไม่จบนะท่านผู้ชม มันมีแต่กิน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 เลยอ่ะ มันเจ็บอยู่นะ ถ้ามันไม่ตามเนี้ย โอเค มาอีกเพื่อน ไม่ไรวะ ขอ big win ด้านนอกแค่ big win เดียว เราก็จบเนี่ยมันดอกนี้ท่านผู้ชมอุ้ยดอกนี้140,000หน้าอะไรวะ เฮ้ย หน้านี้140,000ท่านผู้ชมดูเรื่องเลยอ่ะ โอเค โอ้โห 182K ท่านผู้ชมถ้ามาขนาดนี้ก็คือแบบว่าสุดจัดขอสุดจริงเลยละกันท่านผู้ชม